แพนจะทำ random นะคะ ไปดูกันว่า ใน ความเป็นคุณและเขาเนี่ย เขาได้มองในเรื่องราวของคุณและเขาในรูปแบบไหน มีคุณอยู่ในแผ่นนั้นด้วยหรือไม่ ขอ5ปุ่มด้านข้างนี้ช่วยกดเพื่อเป็นค่าครูให้แพนด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีจิตสัมผัสมีเซนส์ที่ดีนะคะ The Magician เนี่ย ถ้าลองได้คิดอยากจะทำอะไรแล้วอ่ะ ก็จะทำได้นะ แล้วบางอย่างที่ไม่ถนัดก็ยังทำได้ ทำได้ด้วยดีด้วย เป็นคนที่มีแผนมีกลยุทธ์อยู่ในใจ เรื่องงานเขาจะเก่งมาก เขาจะมีการโฟกัสแล้วก็วางแผน ทุกอย่าง ช่วงมีปัญหาเขาจะเก็บตัวเงียบ นี่ก็คือเป็นนิสัยของเขานะคะ แล้วในอนาคตของเขามีคุณอยู่ในนั้นไหม สิ่งที่เขามองไว้ก็คือ การไปข้างหน้า การเดินต่อไปในอนาคต ถึงแม้ว่าจะมี สิ่งต่างๆที่กีดขวางหรือปัญหาอะไรเขาก็มองว่ามันก็เป็นในเรื่องธรรมดา ในอนาคตของเขามันคือความสดใส แต่บางครั้งคนคนนี้เนี่ย บางครั้งก็ถอดใจนะ ถ้ามันมองว่ามันนานเกินไปหรือมันมีอุปสรรคมากไป เขาอาจจะพักก่อนอะไรก่อน เพื่อเปลี่ยนความคิดหรือหาแนวคิดอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่มันเป็นไปได้มากกว่านะคะ การรอคอยของเขาก็คือในเรื่องเกี่ยวกับ น่าจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องการแต่งงานก็ได้ หรือในเรื่องการมีครอบครัวแต่จะเป็นคนที่ช้านะคะ ในเรื่องพวกนี้เขาจะไม่ได้ตัดสินใจอะไรไวๆ เขามองว่าช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะยังอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่า หรือว่ายังรู้จักกันไม่เพียงพอ เพราะตัวเขาอาจจะไม่มีเวลาในการทำงานในความสัมพันธ์ ครั้งนี้นะ แต่ตัวเขามองไว้ ว่าอย่างน้อยๆ เขาก็ต้องมีเรื่องความรักประกอบด้วย จะให้เพียงแต่ทำงานอย่างเดียวคงจะไม่ไหว เพราะคนคนนี้เนี่ย จริงๆอ่ะเขาอยากที่จะมีความรักที่ดี และสิ่งนั้นก็น่าจะหมายถึงคุณด้วย สิ่งที่เขาคิดไว้ว่า นานแล้วนะ ที่คุณและเขาไม่ได้พบไม่ได้เจอกัน เขาก็อยากที่ได้พบได้เจอ มันเท่ากับว่าได้กลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ หรือเข้ามา take action กันใหม่ เพราะที่ผ่านมามันมีแต่การเฝ้ารอแล้วก็รอคอย เขาก็อยากที่จะมีหนทางในชีวิตให้มันดี คำพูดคำจาอะไรที่เขาจะพูดกับคุณน่ะ มันไม่ใช่ในแนวที่ว่าพูดให้คุณได้ รอคอยหรือว่าวาดฝันเขาไม่ชอบ เขาชอบที่ว่าถ้าทำแล้วดูแล้วแนวโน้มมันเป็นไปได้หรืออะไรก็แล้วแต่เขาถึงจะตัดสินใจที่จะบอกกับคุณ เห็นไหมจากเมื่อกี้ Knight of Cup เป็น King of Cup เขามีความรู้สึกกับคุณมาก เนี่ยในวันที่ตัวเขาอ่ะ จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณในลักษณะที่ต้องการคุณให้เป็นคู่ชีวิตของเขานำคุณไปอยู่กับเขานะคะ นี่คือเขาที่